สวัสดีชาวเกมเมอร์ครับ อยู่กับผม ในเกม Tiny Trooper เป็นเกมกากๆที่เพิ่งไปหาโหลดมาได้ มันจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description ขั้นแรกเข้ามาเราก็ต้องตั้งชื่อ ไปเลย ก็ตั้งชื่อไปไม่เอา ตั้งชื่อรูป PS โอเค ขั้นแรกเราจะมาต้อง tutorial กันก่อนนะ เพื่อการฝึกให้ชำนาญ โอเค ไม่ต้องผ่านการฝึก left click คือ ground move โอเค คลิกซ้ายคือเดินครับ คลิกซ้ายคือเดิน มันจะเดินไปไหนก็คลิกซ้ายไปตรงนั้น โอเค คลิกไป คลิกขวาคือยิง right click this ก็คือ การยิง แล้วก็เดิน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 ไป support menu กด buy โอเค ก็ buy ไปแล้วมันจะมีเครื่องบินมาทิ้งของให้ ก็ได้มาแล้ว กด Switch weapon I use control click ปาระเบิด control กับคลิกคือปาระเบิดอะ control คลิกซ้ายคือการปาระเบิด โอเค ผ่าน mission ไป ต่อมา work out แล้วเก็บเลือดไป แล้วก็เดินไปเอาอีเนี้ย เก็บปึ๊บเรียบร้อย เดินไปตามทาง กด map โอเค ดู map การเปิด map คือกด M ให้เป็นคีย์ลัด โอเคนะครับ ผมก็เดินไป เดินไป แต่ผมยังไม่ทราบว่ามัน co-op กันได้หรือเปล่า ในเครื่องหนึ่งมันเล่นได้2คนนะ ผมไปดูปุ่มมาเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดูนึง โอเค tutorial เสร็จแล้ว Chapter 1 Difficult เราเอาสัก medium พอ โอเคนะ First blood let's go ปืน ตัง0 บาทซื้ออะไรไม่ได้ go I use like get so as at y โอ้โห อ่านไม่ทัน เราก็ ลงมานึกว่าจะให้โดด โดดแบบเท่ๆไม่ได้ ไป บุกบุก บุกไป บุกไป โอเคเราไปทางไหนเจอทาง ออกมาเก็บออกมาเก็บ มีอะไรอีกมีอะไรอีก มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง มี ยิงแม่ง ไม่ได้แดกกูหรอก เห็น สร้อยวะ Dog tag file หันหลังหันหลังหันหลังเสร็จกูหันหลังหันหลังเสร็จกูหันหลังเสร็จกู โอเค go to extraction อู้จัดไป เป็นเกมออกแนว ต้อง นี่มียศด้วยเป็นไงล่ะ ไหนดูสิ ต่อไป Bright is down โอเค ซื้ออะไรได้มั่ง Sniper buy อันนี้ซื้อไม่ได้ โอ้เก็บเสียง Heavy barrel เหลือ 3,000 ซื้ออะไรไม่ซื้อเก็บตังค์เก็บตังค์ ไม่ได้ไม่ได้ Use support menu call in airdrop นี่ฮะ support menu อยู่นี่ โอเคลงมา เรา เก็บระเบิดระเบิด เก็บสร้อย เก็บไปได้ไป เราก็มียศให้ด้วยนะ ไม่ธรรมดา ยิ เก๋าเก๋าทำซ่าทำซ่า เช็คแมปให้เรียบร้อยเพื่อจะมีของ โอเค จดไป เก็บ dog tag file โนโนโนเจอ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  ไม่รู้ตัวใช่ไหมว่ากูบุกมา โอเค เราจะลุยกันไป เขตอันตรายเหรออันตรายกูกลัวปะล่ะอะไรกลัวเปล่า แต่คุกกี้คุกกี้คุกกี้ คุกกี้ เออ คุกกี้คุกกี้ โอ้โห Mission fail เนี่ยนี่คือการโลภมาก fail ไม่ go scope ไปเลย มันคือการเฟลเนื่องจากการโลภมาก <laughs> อิ่มเลยกูแดกคุกกี้ มา เอาไหม เราจะมาเนี่ย stealth mission ไป ย่องเข้าไป หลับ จะมา stealth อะไร stealth mission อ่ะ โอเค ไปเลย โอ้ไม่เห็น มาแล้ว เราจะเข้าไปดีหรือไม่เฮ้ย เห็น เห็นกูมึงเจ็บเห็นกูมึงเจ็บ เอ้า หลับอีกแล้ว โอ้โห ได้ มาคราวนี้ เอาดีๆแล้ว ต้องสังเกตแมปไปทั่วเกมนี้อย่าไปไว้ใจอะไร มันอัดมากี่นาทีนะลืมดู อ่ะรีบไปรีบไป รีบทำงานกันหน่อย ไป นี่จะเล่นดีๆนะ ได้ แม่งสับสนกับการยิงอ่ะ แม่งยิงยากที่หายเลย สับสนการยิงแล้วก็เดินนะ ชิดขวามันนึกว่าซูมไหมเนี่ย ตรงนี้เราต้องถ้าเราปาระเบิดครับ รู้เรื่องเหรอฮะ คุกกี้มึง โอเค ปาเข้าไปจะเป็นอะไรปะ นี่แหละมันเป็นเทคนิคระเบิดช่วยเราได้ มึงอย่าเพิ่งยิงดิเฮ้ย ลงมานี่ดิมึงลงมานี่ดิ หายแล้วมึง แดกระเบิดไปอิ่มไหม ยืนเหรอฮะ รับไป โอ้ย Mission complete Go to extraction yeah Yoo-hoo Window yeah โอเค ลาเพียงเท่านี้นะครับ